ครับ มื้อนี้ช่วงแลงๆ ก็ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนานะครับ หลังจากที่เมื่อคืนฝนกะตก มื้อวานฝนกะตกนะครับ หลายมื้อที่แล้วนะครับ ประมาณโดนเติบนะครับ มันก็บ่ค่อยตกครับ ตกก็บ่แฮงนะครับ หว่านข้าวไว้ นี่ก็เริ่มออกแล้วครับ ตัวนี้ประมาณ 10 มื้อนะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศในท่งไฮ่ท่งนานะครับ สำหรับผู้ที่จากบ้านจากเมืองไป อยากเห็นบรรยากาศช่วงเดือน 6 เขาเอิ้นเดือน 6 เดือน 7 นะครับ ช่วงหว่านข้าวหว่านน้ำนะครับ ไปเบิ่งน้ำในสานะครับ ว่ามันสิอยู่เลิกปานใด ตกอีกแฮงส่ำใดนะครับ มันจะค่อยสิมีน้ำขังในนานะครับ มื้อที่ถ่ายทำคลิปนี้เป็นวันที่ 20 เท่าไหร่ 25 นะครับ พฤษภาคมนะครับ หว่านข้าวนี่ก็ได้ประมาณ 10 มื้อนะครับ ก็เริ่มออกแน่ ออกห่างๆ นะครับ มาเบิ่งงานนี่ ตีใหม่ครับ ตีได้ 2 มื้อครับ ตีปุ๊บก็ฝนมาปั๊บเลยครับ บ่ฮู้ว่ามันสิเน่าหรือมันสิออกครับ หว่านแบบหนานะครับ ข้าวที่หว่านลงเนี่ยเป็นข้าวเตี้ยนะครับ เพราะว่ามันล้มครับ ส่วนมากแถวนี้มันสิล้มครับ เลยใส่ข้าวเตี้ย ข้าวเหนียวเตี้ยนะครับ นี่พามาเบิ่งน้ำในสาครับ ปาด พุ้นยังอยู่บักเลิกครับ สาอยู่นี่มีสามหน่วย สี่หน่วยนะครับ จกกระดินขึ้นไปถมนะครับ เทิงโนน ปีนี้ปลาหน่อยครับ บ่ค่อยมีนะครับ ปีใดปลาหลายๆ สิถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ยังเลิกครับ ตกอีกแฮงเติบนะครับ ค่อยสิมีน้ำ ขาดปลาครับ พายุบ่เข้าก็สิเป็นเดือนครับ ยังโกนจึงปึงเลย คืนนี้ฝนตกเกือบเบิดคืนนะครับ แฮงแน่ รินแน่นะครับ เดี๋ยวฮอดยามมันมีน้ำนะครับ สิมาถ่ายทำอีกเทื่อนึงนะครับ ช่วงนี้เบิ่งตอนบ่มีน้ำครับ มันเป็นจั่งใด ช่วงมีน้ำมาขังนะครับ ก็สิถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ แถวนี้ก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆ ครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ยามใส่เบ็ดใส่ปลา มันสิเป็นจั่งใดครับ ใส่ลอบหมานบ่นะครับ เอามาเบิ่งยามแล้ง ยามกำลังหว่านข้าวก่อนนะครับ ขณะนี้ประมาณ 4 โมง 4 โมงพอดีครับ ประมาณเวลาในตอนนี้นะครับ หลังจากฝนตกแฮงมีน้ำแล้ว จะมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ข้าวออกเขียวงาม ใส่ปุ๋ยนะครับ โดนครับ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ มาถ่ายทำให้เบิ่งบรรยากาศอยู่นาครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ มานอนไฮ่นอนนา หนีโควิดครับ ช่วงนี้โควิด มาอยู่ไฮ่อยู่นาครับ มันเป็นจั่งใดนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์แหน่เด้อครับ นครนกน้อยเด้อ คือเก่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าหั่นล่ะ ครับผม ขอขอบคุณหลายๆ ครับ